เมื่อคืนนี้พักอยู่นี่นะครับห้องพักอยู่ เมืองปากซองนะครับ หรือว่าเมืองสองคอนนะครับ ห้องพัก นี่ครับ คืนละ140,000 กีบนะครับ หรือว่า140,000 กีบนะครับ ตีเป็นเงินไทยกับประมาณ210 บาทนะครับ เราจะไปทางใดนั่นก็ค่อยติดตามเบิ่งนะครับเส้นทางการเดินทางของเรานะครับ คนล่าฝัน ชาแนล นะครับ สำหรับมื้อนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ อุปกรณ์ รถจักรเอา อุปกรณ์กระเป๋า เสื้อผ้า สิ่งของเดินทางเตรียมพร้อมแล้วนะครับเราก็จะ เดินทางไปถ่ายคลิป บ้านใดนั่นก็ค่อยติดตามเบิ่งนะครับเราจะเดินทางไป บ้านใดแน่เมืองใดแน่นะครับ เอาค่อยติดตามเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางออกจากห้องพักแล้วครับนี่คือห้องพักเมืองปากซองหรือว่าเมืองสองคอนนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ เอา คอยติดตามเส้นทางการเดินทางของเรานะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางแล้วครับบัดนี้ อันดับแรกก็ต้องไป เติมบัตรโทรศัพท์ก่อนนะครับ เพราะว่าเน็ตทำเบิดแล้ว ออกจากห้องพักนะครับ ชมบรรยากาศเมืองสองคอน ยามมื้อเช้านะครับ นี่ครับ นี่คือเมืองปากซองหรือว่าเมืองสองคอนนะครับ เมืองที่ เป็นเมืองที่ใหญ่พอสมควรนะครับเจริญพอสมควร เติมบัตรก่อนนะครับ เติมเน็ตหน่อย เติมบัตรกันนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาถึงบ้านนากาลานะครับ เดี๋ยวจะพาไปพี่น้อง FC เฮาเลาะชมเบิ่งหมู่บ้านเพิ่นเนาะครับว่าเป็นจังไดนะครับ บ้านนากาลานะครับ เอา ไปเลยนะครับ หมู่บ้านเพิ่นก็ ประมาณบ่ถึง100หรอกครับเพิ่นว่าประมาณ 70-80 หลังคาเรือนนี่ล่ะ แต่เพิ่นได้ทางคอนกรีตอยู่ครับในหมู่บ้านเพิ่น แต่ว่าทางเข้ามาก็เป็นทางลูกรังนะครับ ผมสิพาไปน้อง FC เฮาเลาะชมเบิ่งนะครับ บ้านนากาลานะครับ ขึ้นเมืองสองคอนคือกันคือเก่าครับ เมืองปากซองเมืองสองคอนนะครับ ครับ พาเลาะชมเบิ่งหมู่บ้านเพิ่น บ้านเพิ่นก็เจริญพอสมควรแน่แล้วนะครับเนี่ยมีบ้านหลังใหญ่ๆหลังงามๆแล้ว นี่ก็สิ เป็นวัดเพิ่นนะครับ วัด มีร้านขายของขายเครื่องนะครับ เดี๋ยวก็ไปชมเบิ่งทางนี้นะครับ นี่คือบ้านนากาลานะครับ ไปทางนี้ลองเบิ่งนะครับ บ้านเพิ่นก็รู้สึกว่า เจริญแล้วนะครับมีทางคอนกรีต บ้านนี้นะครับ ขึ้นเมืองสองคอนเมืองปากซองนะครับ เอาเดี๋ยวชมบรรยากาศบ้านหลังเก่าๆก็ยังมีนะครับเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นบ้าน หลังที่เพิ่นสร้างใหม่ ทันสมัยแน่แล้วเนาะครับ บ้านหลังเก่าๆก็สิค่อยหายไปนะครับ เราก็ไปทางนี้นะครับ บ้านนี้ก็แสดงว่าบ้านเพิ่น เจริญเติบพอสมควรแล้วครับได้ทางคอนกรีตเบิดซุเส้นแล้ว ทางนี้ก็สิไปสวนบ้านแล้วครับ เราสิวนอ้อมออก ไปทางนี้นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศบ้านนากาลานะครับนากาลา บ้านนากาลานะครับ เมือง สองคอนนะครับ เมืองปากซองเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตนะครับ ผมสิพาไปน้อง FC เลาะชมแต่ละหมู่บ้านนะครับ ว่าเป็นจังได เดี๋ยวก็พาไปชมอีกบ้านหนึ่งนะครับข้างหน้านี่นะครับ นี่เพิ่นก็ปลูก ต้นนี้อย่างน้อยคล้ายๆต้นบักพริกครับ เอาเดี๋ยวผม พาไปเบิ่งชมเบิ่งบ้านทางหน้านะครับเดี๋ยวเห็นหมู่บ้านแล้วบ่ไกลปานใด เดี๋ยวก็ไปชมอีกนะครับเป็นหมู่บ้านอีหยัง บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ก็ไอ้ไถนาไอ้สวดจะมีว่าซั่น ตอนนี้เราเข้ามาฮอดบ้านหนองไฮนะครับ เดี๋ยวก็สิพาเลาะชมเบิ่งหมู่บ้านเพิ่นนะครับเป็นจั่งใด บ้านหนองไฮนะครับ เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตนะครับ หรือว่าเมืองปากซองนะครับ เดี๋ยวผมพาเลาะชมเบิ่งหมู่บ้านเพิ่นนะครับ บ้านหนองไฮกะ ใกล้ๆกับบ้านที่ผ่านมาบางหันล่ะครับ บ้านนากาลานะครับที่ผ่านมาบางหัน นี่คือ บ้านหนองไฮนะครับ ชมบรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นนะครับ กะ บ้านหลังเก่าๆก็มีอยู่ก็บ่หลายนะครับ แต่ส่วนมากมันก็สิเป็นบ้านหลังใหม่สร้างใหม่แล้วนะครับนี่บ้านหลังเก่าๆก็ยังพอมี นี่คือบ้านหนองไฮนะครับบ้านก็สิใหญ่เติบอยู่ เลาะชมมึงไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศนะครับ บ้านเฮือนประกาศ เป็นหลังที่ทันสมัยแน่แล้วนะครับ บ้านหนองไฮ เมืองสองคอนนะครับ หรือว่าเมืองปากซองนะครับ บ้านหลังงามๆแบบนี้นะครับ ร้านขายเครื่องขายของกับนี่นะ เดี๋ยวผมจะพาลัดเลาะไปชมเบิ่งนะครับ บ้านนี้ก็สิเป็นบ้านใหญ่เติบนะครับ วงหน้ากว้างๆแล้วนี่ธงบริเวณ ที่ทำการเพิ่นนะครับ บ้านเพิ่นก็กำลังสร้างใหม่นะครับก็สิทดแทนบ้านหลังเก่าๆที่ จักหน่อยก็ถูกรื้อไปแล้วครับนี่ครับ ก็สิสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมาแทนแล้วครับนะครับ อีกจักหน่อยก็สิหดหายไปแล้วครับบ้านหลังเก่าๆ ก็สิบ่ค่อยเห็นแล้วครับ ก็สิมีบ้านหลังใหม่ๆมาแทนนะครับ มันก็สิเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับ บ้านหลังเก่าๆเล้าเก่าๆแต่สมัยเก่าๆนี่ครับ อีกจักหน่อยก็ ถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เป็นเล้าที่ทันสมัยคือเฮือนนี่แหละครับนี่ แต่กี้ก็ เป็นเฮือนอาจเป็นเฮือนหลังเก่าๆ แต่เดี๋ยวนี้ก็ เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะครับนี่ก็วัดเพิ่นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีบ้านหลังทันสมัยหลังใหม่ๆเข้ามาแทนแล้วนะครับ บ้านนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านที่เจริญพอสมควรนะครับ ไอ้บางเมืองก็ยังบ่ทันเจริญนะครับบางเมืองก็ยังเป็นบ้านหลังเก่าๆอยู่ แต่ว่าบ้านนี้ก็ถือว่า เป็นบ้านที่ใหญ่พอสมควร เป็นบ้านที่เจริญแล้วนะครับ นี่คือบ้าน หนองไฮนะครับ นี่คือบรรยากาศบ้านหนองไฮนะครับ เป็นบ้านที่ใหญ่พอสมควรนะครับ มีร้านซ่อมร้านแปลงรถ เมือง ปากซองนะครับ หรือว่าเมืองสองคอนนะครับ ไปทางนี้ลองเบิ่ง ก็สิพยายามเก็บภาพบรรยากาศแต่ละหมู่บ้านนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้อง FC เราได้เบิ่งกันนะครับ บ้านนี้ก็เพิ่นก็ มีบ้านหลังใหม่ๆขึ้นมาทดแทนหลายแล้วนะครับ กำลังสร้างก็มี แต่สิสุดบ้านแล้วครับ สุดบ้านแล้ว สุดบ้านแล้วบ่นี่ครับ สุดแล้วเนาะ บ้านต่อไปนี่บ้านหยัง บ้านละหาโคก ไกลบ่
ไกล
โอ้ครับ ไกล <laughs> พากันเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดหัวติ โอ้ อ้อมหัว เอา ครับผมหาเลาะชมเบิ่งหมู่บ้านเฮาซื่อๆดอก นะครับเพิ่นกำลังเฮ็ดหัวบ้านเพิ่น นะครับบ้านหลังเก่าๆเพิ่นก็ยังมีอยู่เด้อครับ ส่วนมากเพิ่นก็สิสร้างใหม่แล้วบ้านก็ได้ นะครับ เดี๋ยวก็ไปเยี่ยมยามถามข่าวทักทายเพิ่นกัน สบายดีเด้อครับสบายดีเด้อ <laughs> พากันเฮ็ดอิหยัง
นั่งเล่น
นั่งเล่น บักตาลหลายบ่บ้านเฮา
พอได้กิน
พอได้กินอยู่แต่บ่ถึงขั้นได้ขายเนาะ
บ่
แถวน้ำทงน้ำนาเฮาบ้านเฮานี่บ่ แต่ว่าเห็นอยู่แถวเมืองไชภูทองหลาย
หลายอยู่เขา
ทั้งธาตุโพนเนาะ เอาไปจะครับจะเอาไปขายเอ็ดน้ำตาลเอ็ดก้อนขาย หลายอยู่แต่ว่าเขามาหาบ้านเฮาเอาคือเห็นมีเปลือกบักตาลล่ะ แสดงว่ามีต้นตาลด้วยกันเลย
มีทงให้ทงหนาแล้ว
ยังไม่เท่านอนฟังเพลงบ่ โอ้นี่หูดีตัวนี้
เปียกผู้เฒ่าก็นอนอยู่
ครับอันนี้บ้าน หนองไห้เนาะ ครับบ้านหนองไห้ครับ ผมมาเลาะชมเบิ่งเดี๋ยวนี้สิล่ะเอ้า ขอบคุณหลายๆเด้อฮะ
เพราะว่าอันเขาไปขายยาบ่
บ่ครับมาถ่ายคลิปถ่ายนั่นลง YouTube ดอก
ไปอยู่บ้านใด
มาแต่สกลนครล่ะครับ
สกลผู้
มาแต่ไทยล่ะครับครับ เอา
แล้วมาเล่น
มาเล่นซื่อๆดอกแม่ หาเล่นบ้านนั่นบ้านนี่
สกลนคร
เมื่อคืนนี่พักอยู่เมืองสองคอนนั่นล่ะมาพักอยู่ปากอหย่างกับปากซ่องอ่ะ
เที่ยว
ก็เลยสิอวยกลับคืน ครับอวยกลับคืนไปทางจำพรแล้วก็สิออก เมื่อทาแขกคนละ ครับ เอากลับก่อนอยู่ดีไม่แห้งเด้อไปเฒ่าเด้อ ครับผม
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีไม่แห้งครับผม บ้านเก่าๆยังมีนะครับ เอากันอวยไปเส้นนี้บาดนี้ เอาก็จะอวยกลับออกมาแล้วครับบัดนี้ครับก็สิไปพุ่นละ ไปบ้านหนองขอนแก่นนะครับ ต่อนะครับ อันนี้คือบ้าน หนองไห้นะครับ หนองไห้บ้านนากาลานะครับ ต่อไปกับบ้านหนองขอนแก่นนะครับเอาเดี๋ยวผมจะพาไปชมบ้านหนองขอนแก่นบัดนี้ ออกจากบ้าน หนองไห้นะครับบ้านนากาลามาแล้วนะครับมาหอดสามแยกนี้ เราก็จะเลี้ยวขวาไปทางบ้านหนองขอนแก่นก่อนนะครับ ไปชมบ้านหนองขอนแก่นเพิ่นว่าเพิ่นมีบุญมื้อนี้ เดี๋ยวไปชมเบิ่งนะครับว่าเพิ่นเป็นบุญอีหยังนะครับ บ้านหนองขอนแก่นนะครับไปทางนี้ สิลัดออกถนนหมายเลข13ได้คือเก่าล่ะครับทางเส้นนี้ ไปบ้านนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปบ้านหนองขอนแก่นนะครับไปเบิ่งว่าเป็นบุญหยัง